บุญนำพาสี่วันเกิด ดวงรับทรัพย์ใหญ่ รางวัลชุดใหญ่กำลังมา แถมได้รับมรดกก้อนโต อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณสามารถเอาสถานการณ์ทางการงานได้อยู่ แถมอาจจะได้รับมอบหมายงานบางอย่าง ที่ทำให้คุณนั้นต้องลงไปแก้ไขด้วยตัวเอง ซึ่งจะสามารถทำได้สำเร็จ และมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะการแสดงศักยภาพในครั้งนี้ ส่งผลทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มองไปถึงความก้าวหน้า และมีโอกาสที่จะได้ปรับเงินเดือนสูงขึ้นอีกด้วยด้านการเงินบอกเลยว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ใครที่ทำอาชีพค้าขาย ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ด้านสุขภาพอาจจะต้องระมัดระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเป็นพิเศษ ความรัก คนโสด ช่วงนี้เน้นโฟกัสงานไปก่อน คนที่เข้ามาคุย เขายังคุยไปเรื่อยๆ ส่วนคนมีคู่นั้นมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้น ทำให้บรรยากาศความรักในสัปดาห์นี้กลับมาแฮปปี้สุดๆ อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ด้านการงานเป็นไปแบบเรื่อยๆ สิ่งที่ลงทุนลงแรงเอาไว้จะเกิดผลสำเร็จและเป็นชิ้นเป็นเนื้อมากกว่าเดิม ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ บอกเลยว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ด้านการเงินเป็นสัปดาห์ที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี และมีการวางแผนในอนาคตในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้จะมีเกณฑ์รับทรัพย์รัวๆ ส่วนด้านสุขภาพระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางอีกด้วย คนโสดเป็นช่วงที่คุณอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนในเรื่องต่างๆ ส่วนคนมีคู่สัปดาห์นี้เน้นใช้เวลาอยู่ด้วยกัน สาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี การงานอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องคนและเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกัน สำหรับคนที่ต้องทำงานเป็นทีม คุณจะเกิดความล่าช้า หลังจากนี้คุณจะต้องวางแผนการงานให้ดี ถึงจะประสบความสำเร็จ ด้านการเงินนั้นถือว่าดวงโดดเด่นเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้จะมีรายรับรายจ่ายที่ดี แถมการวางแผนลงทุนไว้ล่วงหน้า จะได้ผลตอบแทนที่ดีเกินคาด ผลกำไรมีเป็นกอบเป็นกำ สามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว สำหรับคนวันนี้ ด้านสุขภาพ ระวังโรคออฟฟิศซินโดรม อาการปวดหลังส่วนด้านความรักนั้น ช่วงนี้คนโสดสามารถใช้เวลากับเพื่อน และมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีคนคุยๆเข้ามาอีกด้วย คนมีคู่ คุณมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะพัฒนา อาจจะได้จัดงานวิวาห์ภายในเร็ววันก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ด้านการงานเป็นสัปดาห์ที่การจัดการงานจะดีขึ้น มีแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้น การทำงานเกิดความท้าทาย สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้อีกเยอะ ส่วนการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกัน ยังคงจัดการรายรับรายจ่ายได้ดี มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แถมอาชีพเสริม อาชีพหลักก็จะดีเกินคาด หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ส่วนด้านสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับไมเกรน ปวดหัว ปวดหลัง หรืออาจจะปวดเมื่อยในตัว ส่วนด้านความรักนั้น คนโสด เป็นช่วงที่มีทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามาวนเวียน ซึ่งถือว่าคุณนั้นสามารถสร้างมิตรภาพให้กลับกลายเป็นเพื่อนได้ ส่วนคนมีคู่ ระวังจะเกิดปัญหาจากคำพูด ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ